หยิบมาคุย กับชมพู่ชุติกร
สวัสดีค่ะ แฟนๆเกศทิพย์บันเทิงนะคะ กลับมาพบกับช่วงหยิบมาคุยกับชมพู่ชุติกรกันนะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วไว้นะคะ วันที่ชมพู่อัดเทปวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดราชการค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า แล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะ รัฐบาลก็ได้เปิดให้ จองสิทธิ์คนละครึ่งรอบที่สามนะคะ เจ็ดแสนกว่าคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงสิทธิ์เต็ม แฟนๆชาวเกศทิพย์บันเทิง แฟนๆหยิบมาคุยจองกันได้บ้างไหมคะ ลงสิทธิ์กันได้ไหมคะ ก็ใครที่ยังลงไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะคะ ส่วนคนที่ลงสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเนี่ยผ่านแล้วนะคะ เร็วๆนี้นะคะ รัฐบาลก็จะมีโครงการสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสองนะคะ ซึ่งจะมีปุ่มในแอปพลิเคชันเนี่ยแหละค่ะ ให้เราลงทะเบียนก็คอยติดตามรายละเอียดกันละกันนะคะ สำหรับอัปเดตเรื่องวันหยุดยาวนะคะ หลายๆคนนี่ไปเที่ยวกันทางภาคเหนือนะคะ จองที่พักเต็มก็ยินดีกันด้วยนะคะ สำหรับผู้ประกอบการนะคะ ที่นักท่องเที่ยวหายไปพักหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวในประเทศนี่แหละค่ะ คึกคักกันหน่อยนะคะ ก็ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ส่วนชมพู่กับเพื่อนๆเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไปจองรถไฟเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งจองยากมาก ชมพู่เนี่ยจองไปแล้วนะคะ โทรศัพท์ไม่เคยได้เลยค่ะ ทีนี้วันนี้เพื่อนไปที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยเลยนะคะ ปรากฏว่าได้ค่ะ แต่จองเนี่ยเดือนต่อเดือนใช่ไหมคะ ของชมพู่กับเพื่อนๆจะได้ไปเที่ยวในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม เป็นวันเสาร์นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะเก็บบรรยากาศเสียงรถไฟฉึกฉักมาฝากนะคะ ถ้าถึงวันนั้นได้ไปจริงๆนะคะ ก็กังวลอยู่ว่าจะตรงกับวันอัดละครหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ มาถึงข่าวข่าวที่เพิ่งผ่านมาสองวันที่ผ่านมานี้ดีกว่า เกี่ยวกับเรื่องครม.นะคะ ที่เขาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาค่ะ มาตรา สามศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์ห้า นะคะ ตามที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอเนี่ย โดยมีเหตุผลในการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย เกี่ยวกับกำหนดอายุครรภ์สำหรับความผิดฐานหญิงทำแท้งเนี่ยนะคะ หรือยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนเองแท้งขณะมีอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์เนี่ย ต้องรับโทษเมื่อก่อนนี้นะคะ ก็เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของหญิงตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ให้เกิดความสมดุลกันนะคะ ก็เลยเพิ่มเหตุยกเว้นฐานความผิดค่ะที่ทำให้แท้งลูก โดยให้ครอบคลุมกรณีต่างๆที่จำเป็นและสมควรต้องทำแท้งนะคะ หรือต้องการยุติการตั้งครรภ์ให้กับหญิงนะคะ แล้วก็กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยต้องทำตามหลักเกณฑ์ของแพทยสภาเพื่อความปลอดภัยของหญิงตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญก็ประมาณว่าได้มีการเพิ่มเติมมาตรา สามศูนย์หนึ่ง นะคะ ให้กับหญิงตั้งครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์เนี่ยสามารถทำแท้งได้ค่ะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเขาห้ามใช่ไหมคะ ห้ามหญิงตั้งครรภ์เนี่ยทำแท้ง ซึ่งการกำหนดอายุครรภ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามความเห็นของแพทยสภาและราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยด้วย ก็เนื่องจากเป็นระยะที่ปลอดภัยที่สุดในการทำแท้งนะคะ ไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อน หรือเป็นอันตรายแก่ชีวิตได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ได้มีการแก้ไขลดอัตราโทษ เพื่อให้เหมาะสมกับการที่ผู้ทำแท้งเนี่ย ไหนจะได้รับความเจ็บปวดทางร่างกายอยู่แล้ว ทางจิตใจอยู่แล้วนะคะ ก็จึงไม่จำเป็นต้องกำหนดโทษสูงอีกต่อไป ก็โดยมีรายละเอียด คือว่ายินยอมให้ผู้ที่ทำแท้งขณะมีอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์นะคะ ต้องจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ จากเดิมที่กำหนดให้ต้องโทษระวังจำคุกไม่เกิน สาม ปีนะคะ หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ทั้งจำทั้งปรับค่ะ ก็เปลี่ยนลดลงนะคะ ส่วนมาตรา สามศูนย์ห้า เนี่ย ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมยกเว้นความผิดฐานทำให้แท้งลูกให้ครอบคลุมกรณีที่จำเป็นและสมควรต้องทำแท้ง หรือยุติการตั้งครรภ์ให้กับหญิง ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ก็คือว่ามาตรา สามศูนย์ห้า เนี่ย ถ้าการทำความผิดตามมาตรา สามศูนย์หนึ่ง หรือ สามศูนย์สอง เป็นการกระทำของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม และตามหลักเกณฑ์ของแพทยสภา ในกรณีดังต่อไปนี้ ผู้กระทำไม่มีความผิดนะคะ หนึ่ง จำเป็นต้องกระทำเนื่องจากหญิงตั้งครรภ์ต่อไปจะเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายต่อสุขภาพ ทางกายหรือจิตใจของหญิงนั้น ข้อสอง จำเป็นต้องกระทำเนื่องจากหากทารกคลอดออกมาจะมีความเสี่ยงอย่างมาก ที่จะได้รับผลกระทบจากความผิดปกติทางกายหรือจิตใจ ถึงขนาดทุพพลภาพอย่างร้ายแรง สาม หญิงมีครรภ์เนื่องจากมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศ สี่ หญิงซึ่งมีอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์นะคะ ทั้งนี้นะคะ ก็จะส่งร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าวให้กับคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรพิจารณา แล้วก็เสนอให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพิจารณาโดยด่วนเพื่อให้มีผลบังคับใช้ก่อนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลบังคับใช้ได้หนึ่งปี หากแก้ไขไม่แล้วเสร็จเนี่ยมาตรา สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะไม่มีผลบังคับใช้โดยปริยาย เพราะกฎหมายจะขัดต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะ รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็กล่าวเพิ่มเติมว่าการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งเนี่ยเป็นการส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิของผู้หญิงและชีวิตของทารกในครรภ์อย่างมีดุลยภาพนะคะ อีกทั้งยังสร้างความมั่นใจต่อบุคลากรทางการแพทย์ในการให้บริการยุติการตั้งครรภ์โดยสมัครใจ แล้วก็ลดแรงจูงใจของหญิงในการไปหาหมอเถื่อนเพื่อทำแท้งด้วยนะคะ ซึ่งผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตทั้งลูกในครรภ์แล้วก็ทั้งตัวคนที่ไปทำแท้งด้วยนะคะ ในส่วนที่กฎหมายอนุญาตให้ทำแท้งทารกในครรภ์เนี่ยที่มีความเสี่ยงที่จะคลอดออกมาแล้วพิการแต่กำเนิดจะช่วยลดภาวะความตึงเครียดให้กับครอบครัวที่ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงบุตรที่มีความพิการได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของกฎหมายที่นำเสนอข่าวมานะคะ ยังไงก็คอยติดตามอีกทีนึงนะคะว่ากฎหมายนี้จะพิจารณาแล้วก็อนุมัติทันในปีหน้าหรือเปล่านะคะ ในเรื่องการ แก้ไขพระราชบัญญัตินะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ หยิบมาคุยกับชมพู่ก็จบลงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ